สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมก๊อตนะครับ
ผมพิวุฒอลาเดเวอร์นะครับ
ครับค่ำคืนนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของ
เรื่อง
มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ นานมาก แล้วเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะดังมากพี่วุฒิเคยได้ยินไหมครับ
ไม่รู้เลยครับเรื่องอะไร
เป็นเรื่องที่หนึ่งในThe Shock เอามาเล่ากัน
อ๋อเป็นเรื่องแบบ <coughs> ตำนาน
ใช่ผมชอบมากเลยเรื่องนั้นเพราะผมเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ The Shock
อืม
ผมฟังตั้งนานแล้วเรื่องเนี่ยเรื่องนี้เอาใจเด็กแว้นสักนิดหนึ่ง
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่านะยังไม่บอกดีกว่า ถ้าบอกไปทุกๆท่านต้องรู้จักแน่นอน
เอา
<laughs> เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า คุณยายสปีด
โอ้ ทำไมต้อง speed ด้วยเนี่ย
เรามาฟังกันดูนะครับเรื่องเนี่ย เกิดขึ้นต้นตอของเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นที่ทางภาคใต้
ครับผม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะเกิดขึ้นที่จังหวัด สงขลา
อ๋อสงขลาเลยเนาะผมก็เคยไปมาสงขลาอืม
ใช่ครับ ลองย้อนไปเมื่อสมัยต้นเรื่องในสมัยนู้น
ครับ
จะมีกลุ่มพวกรถซิ่ง
ครับผม
ที่เขาชอบซิ่งรถกันพี่วุฒินึกภาพออกไหมครับ
อ่า ครับ
ใช่เขาจะชอบซิ่งรถกันแล้วก็จะก่อความไม่สงบให้กับชาวบ้านชาวเมืองเขา
อืมอืมเจอบ่อยพวกนี้
ใช่ครับและแล้ววันหนึ่ง คุณยายท่านหนึ่งเนี่ยท่านได้อาศัยอยู่ในชุมชนชุมชนหนึ่งซึ่ง ทางบ้านเขาเนี่ยเป็นทางสายมรณะที่เป็นถนนเส้น ตรงๆยาวๆแล้วพวก เด็กพวกเนี่ยเขาชอบมาจับกลุ่มวัยรุ่น
ครับ
ชอบมาจับกลุ่มขับรถซิ่งชอบมาเบิ้ลท่อเสียงดังกันเพราะว่า ในละแวกนั้นน่ะไม่ค่อยมีบ้านคนหรือผู้อาศัยอยู่
ครับผม
ใช่ครับจะมีบ้านคุณยายซึ่งออกไปไกลๆหน่อย
อืม
แต่คุณยายเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตประจำวันในเส้นทางนั้น
ครับ
อาจจะไปเดินข้ามถนนมั่งไปเก็บของไปทำอะไรต่ออะไรต่างๆนานา
อืม
วันหนึ่ง เด็กแว้นกลุ่มหนึ่ง
ครับผม
ก็ได้ ซิ่งรถกัน
ครับ
ขับรถเร็วกันขับรถเล่นกันนั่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 นวอนวันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจน ชั่วขณะหนึ่งมี คุณยายท่านหนึ่ง
ครับ
จังหวะกำลังจะเดินข้ามถนนคุณยายซึ่งอายุประมาณ70จะ 70แล้วคือแก่แล้ว
ขนาด เหรอ อ๋อ
พี่วุฒินึกภาพออกปะ
อ่า
ว่าแก่แล้วเนี่ยแล้วเดินตาแกก็ไม่ค่อยเห็นน่ะแกก็ค่อยๆเดินช้าๆต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม
ครับ
ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมข้ามถนนไปแล้ว ไฟรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
อืม
พอเวลาที่มันส่องลงพื้นเนี่ยมันไม่ได้ไกลเป็นกิโลนะ
อ่า
ถ้าท่านขับมอเตอร์ไซค์ท่านจะพอเข้าใจไฟเนี่ยมันจะลงแค่ใกล้ๆแค่ไม่กี่เมตรตรงหน้ารถเนี่ย
เป็นไฟต่ำไหม
เป็นไฟต่ำแล้วปรากฏว่าในซอยนั้นน่ะไฟถนนเขาก็ไม่มีให้
ครับผม
เพราะฉะนั้นมันมืดมากมันก็เลยเห็นได้เฉพาะข้างหน้าใกล้ๆมีประสบการณ์ไหม
อ๋ออันนี้ผมมีประสบการณ์ ครับตอนไปต่างจังหวัดตอนคืนโอ้โหมืดตลอดทางทางไม่มีไฟมองไม่เห็น
ใช่น่ากลัวมากซึ่งถ้าขับมาด้วย ความเร็ว แบบนั้นน่ะบอกตรงๆว่า ไม่ว่าอะไรตัดหน้าก็ไม่สามารถที่จะเบรกได้
ผมเคยเกือบล้มอ่ะคือมีกิ่งไม้ขวางไว้อ่ะ แล้วมืดมากเบรกไม่ทันสวนไปเลยบวกไปเลย
นี่ไงครับนี่ไงคือจุดเริ่มเรื่อง
ครับ
เด็กแว้นกลุ่มนั้นก็ได้ซัดรถมาด้วยความเร็ว คุณยายคนหนึ่งซึ่งน่าเวทนา
ครับ
เขาก็ได้ข้ามถนน อย่างช้าๆต้วมเตี้ยมเนื่องจากสังขารเขาเนี่ยไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะ
อืม
เขาก็ข้ามข้ามช้าๆข้ามข้ามข้าม เด็กแว้นก็ได้ขี่มาด้วยความเร็วพอมารู้สึกตัวอีกทีก็ไม่ทันแล้วหันไปเจอยายซึ่งอยู่ข้างหน้ารถพอดี
อ๋อ อ๋อ
ก็เบรกก็ไม่ได้หักหลบก็ไม่ได้ สิ่งเดียวที่จะทำได้คือ
คือ
ชน
ชน
ชนอย่างเดียวเท่านั้นก็เลยชนคุณยายเต็มๆปั๊ม ทับคุณยายสองท่อนเลย
โอ้โห
ปั๊มแล้วก็ไปด้วยความเร็ว แล้วที่น่าเวทนาคือ เด็กที่ขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งคันนั้นเขาไม่ย้อนกลับมา ดูคุณยายเลย
โอ้ชนแล้วหนีเลยดีกว่า
ว่าคุณยายเนี่ยอยู่ในสภาพไหน จะตายไหมจะเจ็บไหม จะอยู่รอดได้ไหม
ครับ อืม
เขาไม่เวทนาแม้แต่นิดเดียว เขาขี่ไปด้วยความใจดำตรงรีบกลับบ้านด้วยความกลัวเด็กซึ่งทำความผิดมาแล้วกลัว
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยก้มหน้าก้มตาขี่กลับบ้านอย่างเดียว
อ๋อ
ทิ้งร่างคุณยาย นอนกองอยู่กับพื้น
แย่เลย
ถูกมอเตอร์ไซค์ทับครึ่งตัวลองนึกภาพตามนะครับลองนึกภาพตามมอเตอร์ไซค์ทับครึ่งตัวตายคาที่
โอ้ตัวขาดเลยเหรอ
ตัวไม่ขาดแต่คือกระดูกหักหมดทับหมดเลย
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ
ใช่ครับแล้วก็ ตายคาที่อย่างน่าเวทนาน่าสลด ไม่มีญาติ ไม่มีใครได้รับรู้ว่าใครเป็นคนทำให้คุณยายต้องตาย
อือหือ
และแล้วบาปบุญมีจริงครับ
ครับผม
เมื่อวันเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่ง
อ่าฮะ
เรื่องราวนี้ก็ได้ค่อยๆเงียบหายไป
อ๋อโอเค
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืมเข้าเหตุการณ์ปกติ
และแล้ววันหนึ่ง ถนนเส้นเดิม
อืม
มืดมืด
อืม
สลัวสลัว
ครับ
มีผู้ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านถนนเส้นนั้น
อ่า
เพราะถนนเส้นนั้นเป็นทางที่เป็นทางสัญจรของรถมอเตอร์ไซค์ชอบใช้ เพราะว่าเนื่องจากว่าไม่ใช่ทางที่ใหญ่มาก แล้วไม่ใช่ทางที่เล็กเกิน มอเตอร์ไซค์เขาก็จะใช้เป็นทางลัดเลาะเลี้ยว ตัดเพื่อที่จะไปอีกที่หนึ่ง
อืม
มีผู้พบเห็นคุณยายกลับมาอีกครั้งครับ
โอ้ยทำมาไงเนี่ย
แต่ว่าทุกอย่างต้องมีแต่ว่ากลับมาในลักษณะไหน มีใครรู้บ้างไหม
อืม
หลายๆคนเขาได้เล่าว่า
เพราะว่า
ขณะที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ด้วยความเร็วปกติ 40-50 เขาก็ขี่มาเรื่อยๆทันใดนั้นเอง
ว้าว
มีเสียง
อ๋อ
ไม่พึงประสงค์มาอยู่ข้างหลัง แล้วเป็นเสียงแบบ
เฮ้ย นี่เลยเหรอ
ครับ เขาก็ตกใจ เฮ้ย เสียงเหี้ยเลยวะ ก็ขับไปพอหันไปดู ภาพที่ปรากฏตรงหน้าเขาคือคุณยายคนหนึ่งซึ่งแก่ชราอายุประมาณ70กว่า ผมยาวปิดหน้าปิดตาแต่ในตาเนี่ยแดงกล่ำตาเหลือกตาโปนหน้าจริงจังมาก แล้ววิ่งด้วยความเร็ว
อ๋อ
เร็วแข่งกับรถมอเตอร์ไซค์ได้
โอ้โห
ท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับว่าเร็วแค่ไหน ไม่ว่าเขาจะขับมา80 60 120 104คุณยายวิ่งเท่ากับรถมอเตอร์ไซค์เลย
โอ้โห
แล้วคุณยายจะวิ่งอยู่ข้างแต่ที่คุณยายวิ่งเนี่ย คุณยายไม่ได้ใช้ขาวิ่งนะครับ
อ้าว
คุณยายเพราะว่าคุณยายมีแค่ครึ่งตัว
อ๋อ
คุณยายวิ่งแต่ข้างบนแล้ววิ่งแบบอยู่ข้างๆรถมอเตอร์ไซค์แล้วผมปิดหน้าปิดตาแล้วว้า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 อยู่อย่างนี้ ในความมืด คุณยายวิ่งไปข้างๆ หลายๆคนหลายๆท่าน จนถึงที่หมาย
โอ้โห
บ้างก็มาเป็นละลอก คนเนี่ยเห็นคุณยายแล้วตกใจ
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นใครเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์นั้นได้
ใช่ใช่เป็นผมก็ช็อกไปแล้วเป็นผมอะ
ถูกไหมพี่วุฒิ ใช่ บางคนตกใจรถล้ม รถคว่ำรถกิ้ง เกิดอุบัติเหตุ สารพัดที่จะเจอกันเลย บางคนใจแข็งก็กัดฟันตลอดรอดฝั่งจนเลยถนนเส้นนั้นไป
เจอกันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เจอกันเยอะมากครับ ซึ่งโด่งดังมากในจังหวัดสงขลา นี่ผมฟังมาอีกทีนึงฟังมาจากหลายๆทอด
ครับ
แต่ประมวลผลสรุปเหตุการณ์คร่าวๆ
อ๋อ
เจอบ่อยมากเพราะว่าวิญญาณของคุณยายเนี่ยเขายัง ไม่ไปผุดไปเกิด
อ๋อ
เขายังคงวนเวียนอยู่ณที่เดิม
อ๋อ
ด้วยแรงแค้น แรงอาฆาตแรงพยาบาทว่าใคร
อืม
มาทำให้กูต้องตาย
โอ้
กูทำผิดอะไร
อืม
แล้ว ทำไม พวกมึงกลับหนีไปหน้าตาเฉย
อืม
เรื่องนี้ มีผู้พบเห็นบ่อยมาก
โอ้โห
บ่อยจนกลายเป็นตำนานท้องถิ่น จากตำนานท้องถิ่นหมู่บ้านกลายเป็นตำนานอำเภอตำบล
ครับ
จากตำนานอำเภอตำบลกลายเป็นตำนานของ ตำนานจังหวัด
อืม
ณวันนี้เรื่องคุณยายสปีดไม่ได้เป็นแค่ตำนานของจังหวัดแล้วนะครับ
อ้าว
แต่เป็นตำนานของ
ประเทศ
ระดับประเทศ
โอ้
ครับ นี่ก็คือเรื่องคุณยายสปีดก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ พี่ๆน้องๆที่ขับรถด้วยความเร็ว
อ่า
และประมาทก็อย่าให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เลย
ตรงนี้ก็เสริมเรื่องความรับผิดชอบครับเรื่อง
ใช่ครับ
คนไทยจะมีจิตสำนึกตรงนี้น้อย ก็อยากให้ คิดเชิงบวกนะให้เยอะๆหน่อยจะได้มีสำนึกความรับผิดชอบได้เยอะขึ้น
ครับ
ตรงนี้ฝากตรงนี้ครับ
ครับก็ค่ำคืนนี้สำหรับคลิปนี้ขอฝากเรื่องคุณยายสปีดไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วยังไงคลิปหน้ารับรองเลยว่าเด็ดกว่านี้อีกเยอะ <laughs> มีเป็นร้อยเรื่องจัดไปยาวๆเราสองคน ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
คัรับ
บ